สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมในช่องSRINÙM วันนี้เราจะมาจัดอันดับนักเตะบอลขาว ที่มีค่าพลังสูงสุดกันนะครับ โอเค เราไปชมอันดับที่ 10 กันเลย อันดับที่ 10 ตกเป็นของดารามี่นะครับ ค่าพลังที่เวลตันนะครับ จะเป็น 88 สูง 180 น้ำหนัก 78 อายุ 17 ปีนะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นนะครับ จะมีความเร็ว สปีดต้น ความแข็งแกร่ง ความอึด แล้วก็การครองบอลนะครับ สกิลก็จะมี 6 สกิลนะครับ Cross Over Turn Double Touch Flip Flap Rising Shot Step on Skill Control Through Passing นะครับ เป็นนักเตะที่มีความเร็วก็หาช่องได้อยู่นะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับ มีความอึดด้วยก็ดีนะครับ ครบเครื่องสำหรับนักเตะอันดับที่ 10 นะครับ อันดับที่ 9 ตกเป็นของปาลาซิออสนะครับ สูง 168 น้ำหนัก 73 อายุ 17 ปีนะครับ จากอาร์เจนตินาซานลอเรนโซนะครับ ค่าพลังเมื่อเวลตันนะครับ จะเป็น 88 ดูค่าพลังที่โดดเด่นนะครับ จะมีการควบคุมบอลส่งสั้น แล้วก็ความสมดุล มีความยิงแรงแล้วก็สปีดต้นนะครับ เป็นตำแหน่ง AMF นะมีสกิลที่ดีๆอยู่สำหรับ AMF นะครับ มี 4 สกิลเลยนะ ตัวนี้ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ ตำแหน่ง AMF อันดับที่ 8 นะครับ เป็นของโดคูนะครับ ค่าพลังเมื่อเวลตันเป็น 88 ความสูง 171 น้ำหนัก 78 อายุ 17 ปี จากลีกเบลเยียม ทีมอันเดอร์เลทนะครับ มาดูค่าพลังกัน ค่าพลังที่โดดเด่นนะครับ จะมีสปีดต้นที่ 99 เลยนะ มีความเร็ว 96 แล้วก็มีเลี้ยงบอลครองบอล 90 87 แล้วก็สมดุล 94 นะครับ โอ้เป็นนักเตะสายพลิ้วเลยนะครับ แล้วก็มีสกิล cut behind turn gamesmanship ก็คือการพุ่งล้ม step on skill control นะครับ ตัวนี้อันดับที่ 8 ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับ อันดับที่ 7 นะครับ เอมโบคูนะครับ ตัวนี้ไม่มีหน้านะ จากลีกฝรั่งเศสสเตดเดริมใช่ไหม ผมอ่านถูกไหม <laughs> โอเค เราไปดูความสูงที่ 172 น้ำหนัก 67 อายุ 17 ปีนะครับ ค่าพลังเวลตันอยู่ที่ 88 นะ ดูค่าพลังที่โดดเด่นนะครับ สปีดต้นโอ้95 เลยนะ ความสมดุล 95 สปีด 93 เลี้ยงบอลครองบอล 90 88 สกิลนี่มี 7 สกิลเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าบอลขาวที่โหดมากเลยเนี่ย อันดับที่ 6 ตกเป็นของคาราโมโกเดมเบเล่นะครับ ค่าพลังเวลตันนะครับ 88 ความสูง 160 น้ำหนัก 60 อายุ 16 ปี ถือว่าเป็นปีกที่ตัวเล็กมากนะครับ โอเคเราไปดูค่าพลังกัน ค่าพลังที่โดดเด่นนะครับ จะมีสปีดต้น ความเร็ว สมดุล เลี้ยงบอลครองบอล แล้วก็มี skill Double Touch Heel Trick Gamesmanship แล้วก็อะไรอ่านไม่ออก <laughs> โอเค นี่เป็นท่านี้นะครับ Zidane Turn นะ ถ้าเรียกภาษาเกมฟุตบอล อันดับที่ 5 นะครับ โทมัส เอสเตเวส ค่าพลังเมื่อเวลตันนะครับ อยู่ที่ 89 นะครับ ความสูง 180 น้ำหนัก 69 อายุ 17 ปี ค่าพลังที่โดดเด่นนะครับ จะเป็นสปีดต้นความเร็ว การเลี้ยงบอล การควบคุมบอล แล้วก็จะมี balance และ stamina ความอึด คือเป็นแบ็คขวาที่แบบเหมือนกองหน้าเลยนะครับ ดูการเลี้ยงบอลดิ แล้วก็ความเร็ว ส่วน skill ก็จะมี 1 skill นะครับ เรามาดู โอเค อันดับที่ 4 ฮิกกี้นะครับ ค่าพลังเมื่อเวลตันอยู่ที่ 89 ความสูง 170 น้ำหนัก 62 อายุ 17 ปี เรามาดูค่าพลังที่โดดเด่น ก็จะมีสปีดต้นและความเร็วความอึด มี skill 3 skill แล้วก็เป็นนักเตะที่แบบ คือใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดดีมากนะครับ ดู weak foot 4-4 แล้วก็ฟอร์ม 6 แล้วก็ได้รับบาดเจ็บได้ยากนี่ 3 เลยนะครับ ก็คือเป็นนักเตะที่ดีมากเลยสำหรับแบ็กซ้ายนะครับ มาถึงอันดับที่ 3 นะครับ ได้แก่ลีฮัตจี้นะครับ ค่าพลังเมื่อเวลตันอยู่ที่ 89 นะครับ ส่วนสูง 177 น้ำหนัก 70 อายุ 17 ปีนะครับ ดูค่าพลังที่โดดเด่น จะมีสปีดต้นความเร็ว แล้วก็ความสมดุลการเลี้ยงบอลนะครับ แล้วก็มี skill โคตรเยอะเลยนะครับ บอกเลย มี 8 skill นะครับ ก็มี skill ที่ใช้ในกองหน้านี่โหดมากเลยนะครับเนี่ย ราบอน่านะ ดู มีแต่ skill เจ๋งๆเลย Zidane Turn ครับ โอ้โห เป็นนักเตะบอลขาวที่ skill โคตรเยอะเลยครับ อันดับที่ 2 นะครับ เฟอร์นันเดส ค่าพลังเมื่อเวลตันอยู่ที่ 91 เลยนะครับ สุดยอดมากๆเลย ความสูง 175 น้ำหนัก 72 อายุแค่ 15 ปีนะครับ ดูค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีเยอะเลยนะครับ ที่เป็นสีเขียวนะ มี speed ต้นความเร็ว แล้วก็พลังการยิง ความสมดุล ความอึด แล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ และมาถึงอันดับที่ 1 ของเรานะครับ ได้แก่ฮาเวียร์ เอลเลียตนะครับ ค่าพลังเมื่อเวลตันอยู่ที่ 91 นะครับ น้ำหนักนะครับ 61 ส่วนสูง 167 นะครับ อายุ 16 ปีนะครับ ดูค่าพลังที่โดดเด่นก็คือ speed ต้นความเร็ว แล้วก็ค่าพลังสมดุล การเลี้ยงบอลครองบอล แล้วก็มี skill cut behind turn one touch pass outside curler step on skill เรามาดูท่า outside curler กันนะครับ โอ้การยิงไซก้อยนั่นเองนะครับผม เจ๋งว่ะ โอเค นี่ก็เป็น 10 อันดับนักเตะบอลขาวที่ค่าพลังสูงสุดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้